เพราะว่าการตั้งครรภ์มีทั้งสิ่งที่ปกติแล้วก็ผิดปกติ สตรีตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเราไม่ไม่ติดเชื้อเลยเนี่ยก็น่าจะดีกว่า อย่างที่เราทราบกันไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดจากเชื้อสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเรายังไม่เคยเจอกันมา มันก็เลยทำให้ณตอนนี้เนี่ยเรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสตัวนี้ที่สตรีตั้งครรภ์เนี่ยยังไม่ได้เยอะมาก แต่จากข้อมูลที่เก็บมาทั้งหมดยังไม่พบว่ามีการติดต่อผ่านจากคุณแม่ เช่นคุณแม่ที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้แล้วตั้งครรภ์เนี่ยเรายังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะบ่งบอกว่าไวรัสสามารถผ่านรกหรือเข้าไปติดทารกที่อยู่ในครรภ์ได้ เนื่องจากว่ามีสตรีตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อแล้วคลอดออกมาเนี่ยเราก็ยังเอาน้ำคร่ำเอารกไปเพาะเชื้อเนี่ยยังพบว่ายังไม่มีเชื้อก็ยังจะพออนุมานได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยยังไม่มีผลต่อ ทารกในครรภ์ทั่วๆไปเราก็อาจจะมองว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับไวรัสกลุ่มอื่นๆ สตรีตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเราไม่ไม่ติดเชื้อเลยเนี่ยก็น่าจะดีกว่า สำหรับการตั้งครรภ์เนี่ยเราอยากให้มีการสังเกตตัวเองว่าสิ่งใดที่จะต้องกลับมาพบแพทย์ เพราะว่าการตั้งครรภ์มีทั้งสิ่งที่ปกติแล้วก็ผิดปกติ อาการที่จะนำที่มีความสำคัญที่จะทำให้เราต้องกลับมาพบแพทย์เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งคนท้องเนี่ยไม่ควรมีเลือดออกและถ้ามีเลือดออกต้องกลับมาพบแพทย์ไม่ว่าจะไตรมาสไหนของการตั้งครรภ์หรือถ้ามีอาการปวดท้องชนิดที่กดเจ็บถูกหน้าท้องไม่ได้อาจจะต้องกลับมาพบแพทย์หรือคนไข้ที่รู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นเร็วเกินไปคำว่าน้ำหนักขึ้นเร็วเนี่ยเราจะใช้ประมาณการว่าขึ้นน้ำหนักขึ้นสองกิโลต่อสัปดาห์ถือว่าเป็นน้ำหนักเพิ่มขึ้นที่ผิดปกติหรือว่าเร็วเกินไปคนไข้ก็ต้องกลับมาคนไข้รู้สึกว่าตัวเองบวมขึ้นปวดตามข้อเล็กๆหลังเท้าบวมอย่างเงี้ยอาจจะต้องกลับมาพบแพทย์ที่สำคัญเลยก็คืออาจจะต้องดูว่าทารกในครรภ์เนี่ยดิ้นดีไหมถ้ารู้สึกว่าการดิ้นเนี่ยน้อยลงหรือว่าไม่รู้สึกดิ้นเลยภายในสามชั่วโมงกระตุ้นและก็แล้วหรือทำอะไรก็ยังเงียบอย่างนี้ก็ต้องกลับมาพบแพทย์ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยคนตั้งครรภ์ก็คิดว่าคล้ายๆกับคนทั่วไปนะคะการป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อไวรัสคุณแม่ก็ต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆไม่ไปในที่ชุมชนที่คนแออัดที่โรงหนังตลาดนัดอะไรที่มีคนเยอะๆถ้าจำเป็นต้องไปพบปะผู้คนสำคัญเลยคือต้องสวมหน้ากากหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะส่วนภาวะแทรกซ้อนอื่นที่ที่จะพบได้ในการตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่มีเลือดออกมีปวดท้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดูว่าแปลกไปจากเดิมน้ำหนักขึ้นเร็วปวดศีรษะอะไรพวกนี้อาจจะเป็นอาการของโรคต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็ต้องกลับมาพบแพทย์ก่อนนัดค่ะ